นี่ครับ
ใช่แหวนดอกมะลิแบบเดียวกันจริงๆอะ อิมะลิมีทั้งแหวนดอกมะลิ ทั้งหมุนตรวจ ดี เอ็น เอ คงไม่ผิดแล้วล่ะค่ะ อิมะลิคือหลานสาวที่ยายทองคำตามหามาตลอด พรุ่งนี้คือวันเกิดงาม มันควรจะเป็นวันที่งามมีความสุข แต่กลับเป็นวันที่งามจะต้องทุกข์ใจ จะต้องเจ็บปวดมากที่สุดในชีวิต ภาพความทรงจำของวันเกิด ที่ติดอยู่ในใจงามมาตั้งแต่เด็ก นอกจากของขวัญมากมายที่ได้จากพ่อวันชัยกับแม่ดวงแขแล้วอะ แต่ยายทองคำ กลับไม่เคยให้ของขวัญอะไรงามสักอย่างเลย
Happy birthday to you.
เอาเลยลูก เย้
สุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะลูกงาม แม่ขอให้ลูกงามอ่ะมีความสุขมากๆ โตขึ้นเป็นเด็กดี แล้วก็เป็นลูกสาวที่น่ารักของแม่แบบนี้ตลอดไปนะคะ นี่แม่มีของขวัญให้ด้วย นี่อ่ะเปิดเลยลูกเปิดเลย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  ฮึบฮึบ
โห
โอ้โห
ตุ๊กตาน่ารักจังเลยค่ะแม่ งามรักแม่ที่สุดในโลกเลยค่ะ
โอ
อ๋ออ่ะหอมแก้ม้แม่ทีอืมอีกทีนึงเรา
โถ โอ
อ๋อ้
ยงามลูกแต่เอ๊ะรักแม่คนเดียวเหรอลูกพ่อน้อยใจแล้วนะเพราะว่าวันเนี้ยพ่อมีของขวัญมาให้ลูกด้วยนะ
โอ้
นี่เลยโอ้โห
นี่มาดูเร็ว
ใหญ่กว่าแม่นะลูก แกะเลยลูกแกะเลย
เออ มีคะเนี่ย
อะไรเอ่ย
ว้าว
โอ้โห
โห พ่อคะ งามดีใจที่สุดเลยค่ะ รักพ่อกับแม่มากๆเลย
มาลูก
คุณเดือนงามค่ะวันเกิดคุณเดือนงามน้าแรมก็มีของขวัญมาให้คุณเดือนงามด้วยนะคะ
ว้า ว
นี่ค่ะ นี่เลยน้าแรมซื้อทองให้คุณเดือนงามนะคะ โอ้โห ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ โห น้าแรมใจดีที่สุดเลยค่ะ
แรมจันทร์ เธอซื้อของมีค่าแบบนี้ให้ยายงามได้ยังไงยายงามยังเด็กอยู่
คุณวันชัยคะ อย่าไปดุแรมเลยค่ะ แขกับแรมมาโตมาด้วยกัน ถึงจะไม่ใช่พี่น้องกันแท้ๆแต่เราก็รักกันเหมือนพี่น้องค่ะแรมเองก็คงจะเอ็นดูลูกสาวของแขมาก จริงไหมจ๊ะแรม
จริงค่ะคุณดวงแข แรมรักคุณเดือนงามมากที่สุดในโลกเลยค่ะ
จะฮักมากไม้ส่ำใดก็บ่ควรซื้อทองให้เด็ก เด็กคนนี้ยังต้องโตไปอีกและโตมานี่มีแต่คนปนเปื้อซื้อแต่ของมีค่าให้ของเล่นของหยังกันหลายเติบเลย เลี้ยงลูก ต้องเลี้ยงด้วยความฮัก
แม่คะ วันนี้เป็นวันเกิดของลูกงาม แม่จะพูดมันเสียบรรยากาศทำไมอ่ะ
แม่น่ะ พอคิดถึงวันที่เดือนงามเกิดล่ะ แม่ยังเจ็บปวดเลย
ใจเย็นๆแม่ทองคำ แม่ทองคำ เจ้าอย่าร้องไห้หลาย เจ้าสิบ่สำบายเด้
อย่าห้ามแม่เถอะ ยิ่งคิดพ้อตอนเดือนงามมันเกิด น้ำตาแม่ก็ยิ่งไหล ตอนเดือนงามเป็นเด็กน้อยมันเป็นตาฮักตาซังแฮง แม่ยังจำภาพที่แม่อุ้มหลานน้อยอยู่เลยมันอยู่ในความทรงจำมาตลอด หลานเอ้ย
คุณเดือนงาม คุณเดือนงาม มายืนทำอะไรอยู่ตรงนี้คะ
น้าแรมจ๊ะทำไมทุกๆวันเกิดของงามยายทองคำต้องร้องไห้ด้วยจ๊ะ
ไม่พูดแบบนี้นะคะ ไม่ต้องไปสนใจยายทองคำหรอกค่ะ ยายทองคำนะแกแก่แล้วแกก็เลอะเลือนเป็นธรรมดานะคะ ไปค่ะไปกินเค้กกันไปกินเค้กของพ่อวันชัยกับคุณแม่ดวงแขกับน้าแรมนะคะ โอเคไหมคะ ไปค่ะ
ยายทองคำต้องทุกข์ใจ ต้องเจ็บปวด ร้องไห้ทุกครั้งที่ถึงวันเกิดของงาม ก็เพราะว่ายายกำลังคิดถึงหลานสาวตัวจริงของยายนั่นเอง งามสมเพชชีวิตตัวเองจริงเลย ที่ต้องโตมาในชื่อของคนอื่น งานวันเกิดที่จัดมาตลอดสิบแปดปี ก็เป็นวันเกิดของคนอื่น ขนาดแม่ แม่ที่งามกอดมาตลอดชีวิต ก็ไม่ใช่แม่ของงามเลย นอกจากพ่อเท่านั้น
พ่อเหรอครับ หมายความว่ายังไงครับน้องงาม ลุงบัวลีกับแม่ทองคำบอกพี่ว่าน้องงามเป็นเด็กจากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้านี่ครับ
ตุงลุงตุงลุงตุงลุงตุงตำบักหุงลงแข้งลงขาใส่ตอนปลาร้าถึงใจแห้งแห้งแต่งแรงแต่งแรงแต่งแรงแต่งตำซั่วตำแตงตำทั่วกะดีโปรตีนชั้นดีมี